สวัสดีครับ ก็มาที่มุมมองทางเทคนิคกันต่อนะครับ ก็ช่วงแรกก็ประชาสัมพันธ์งานตัวเปิดตัวหนังสือสู่ความมั่งคั่งนะครับ คือตอนนี้เรายังโปรโมทไม่เยอะนะครับ คือผมเนี่ยแค่เล่าในรายการตอนนี้นะครับ แล้วก็ในเพจเนี่ย ตอนนี้เรายังลงแค่ในเพจของ Yuanta Security Thailand นะครับ ที่คนไลค์เนี่ยยังไม่ได้เยอะนะครับ ใครยังไม่ได้ไลค์ก็อย่าลืมไปไปกดไลค์กันนะครับ คือยังไม่ได้แปะในตัวของ Yuanta Research Thailand นะครับ คือถ้าเกิดเปิดในแปะในเพจ Yuanta Research Thailand เนี่ยก็กลัวมันจะเต็มเร็วว่าเรารับได้แค่ประมาณ สี่สิบ ที่นั่งแค่นั้นเองนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครยังไม่ลงทะเบียนแล้วสนใจนะครับ ก็รีบลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับ ก่อนจะโปรโมทแบบเยอะๆ เดี๋ยวกลัวมันจะเต็มนะครับ ก็เลยอยากให้คนที่แบบติดตามพวกทางเทคนิคจริงๆเนี่ยได้มีพื้นที่ก่อนนะครับ อ่ะมาที่ตัวของภาพตลาดนะครับ วันนี้ก็คงไม่ได้มีอะไรมากนะครับ มันก็อยู่ในรอบของการพักตัวแหละนะครับ ก็คือ gap ที่เราดูไว้กันเนี่ยนะครับ มันก็ลงมาปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้น gap ที่มันถูกปิดมันก็เป็นการ confirm ว่าเรามองถูกนะครับ มันคือ exhaustion gap เวลาเป็น exhaustion gap นะครับ มันก็เข้าสู่รอบของการพักตัวนะครับสำหรับเวลามันพักตัวเนี่ย มันพักในกรอบไหนนะครับ เราก็เราก็ตี up trend channel ขึ้นมาได้แหละนะครับ ว่าโซนแนวรับของ Set Index มันคือตรงไหนนะครับ ก็คือ หนึ่งสี่เจ็ดแปด นะครับ อันนี้กรอบล่าง up trend channel โอเค ถ้าตรงนี้มันรับไม่อยู่เนี่ย อาจจะมีแนวแนวแถวประมาณ หนึ่งสี่หกหก ตรงนี้นะครับ ก็ดู up trend กับดูเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย ไว้ก่อนสำหรับตัว Set Index นะครับ ช่วงนี้ตลาดก็อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับ เพราะมันเป็นการพักตัว ส่วน Market Breadth นะครับ อัปเดตเร็วๆแล้วกันนะครับ คือไม่ได้มีอะไรมากหรอกนะครับ ช่วงนี้ก็ New Low มากกว่า New High ตลอดนะครับ New Low ก็พุ่ง New High ก็ลดนะครับ ก็เป็นการสะท้อนว่าตลาดเล่นยากนะครับ ส่วน เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับ เมื่อวานนี้ก็มีการปรับตัวลงมาสำหรับตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับ เมื่อวานปิดไปที่ เก้าร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ก็ เรายังมองว่ายังมีโอกาสจะถอยลงมาอีกนะครับเก้าสี่หก เนี่ยที่เป็นกรอบล่างหรือว่า เก้าสามเก้า เนี่ยแนวที่เราติด short ไว้เนี่ยมีโอกาสจะลงมาถึงนะครับ ดังนั้นที่เราติด short เนี่ยก็รอออกแถวต้นทุนแหละนะครับ ส่วนใครที่ไป short ด้านบนมาเนี่ยก็รอปิดเวลามันแตะกรอบล่างหรือว่าแถวประมาณ เก้าสามเก้า ก็ได้สำหรับตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับ ส่วนเมื่อวานนี้นะครับต้องคุยกันนิดนึงก็คือตัวของราคาทองคำนะครับ สำหรับทองคำเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผันผวนเยอะเลยนะครับคือระหว่างชั่วโมงการซื้อขายนะครับขึ้นไปถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับแต่ราคาปิดเนี่ย สอง อ่า สองพันเจ็ด สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับ High เนี่ยส่วนราคาปิดเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยสิบเก้า นะครับ คือมันก็โดนโดนแรงขายขึ้นมาจากโซนด้านบนเนี่ยนะครับทำให้ตัว candlestick เนี่ยก็เหมือนจะปิดเป็นลักษณะของการกลับตัวเหมือนกันนะครับแต่เวลาเป็น candle ของการกลับตัวเนี่ยนะครับจริงๆผมอยากให้รอ confirm นิดนึงก่อนว่า ถ้ามันหลุด low เนี่ย low ของเมื่อวานคือประมาณหนึ่ง สองพันเจ็ดร้อยสิบสี่เนี่ยถ้าหลุด low เนี่ยคนที่แบบเล่น long เนี่ยค่อยหาจังหวะในการ take profit นะครับเพราะรอบนี้ทองคำมันขึ้นมาจาก pattern สามเหลี่ยมตัวนี้นะครับดังนั้นถ้าเกิดมันแบบ เอ่อมันไต่ระดับของ low เนี่ยไม่ได้เนี่ยเราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้คือมันก็จะแบบ low เนี่ยไม่หลุดเลยนะครับคือถ้าเกิด low ยังไม่หลุดเนี่ยโอเคยังถ้าเกิดใครเปิด long มาตอนเบรกเนี่ยยังพอถือได้นะครับแต่ถ้าเกิดเริ่มมีการหลุด low มาเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นตัวของจุดในการทำกำไรสำหรับตัวของคนที่เล่นฝั่ง long ขึ้นมานะครับ มาดู silver บ้างนะครับ silver ก็ปรับตัวขึ้นไปในช่วงก่อนหน้านี้แต่เมื่อวานเนี่ย candlestick ก็ไม่ค่อยสวยเหมือนกันนะครับก็แต่อย่าลืมนะครับถ้าเกิด low ยังไม่หลุดเนี่ยนะครับ candlestick เนี่ยอาจจะยังไม่ได้สำคัญมากก็ได้นะครับต้องรอดูด้วยว่า low มันหลุดหรือยังสำหรับตัวของ silver นะประมาณ สามสิบสามจุดสี่หก ถ้าเกิดยังไม่หลุดเนี่ยก็ยังพอจะลุ้นขึ้นได้สำหรับตัวของ silver นะครับก็ gold silver ช่วงนี้ก็เบรกมาค่อนข้างดีนะครับ ถัดมามาที่ราคาน้ำมันดิบ ไนเม็ก นะครับสำหรับราคาน้ำมันเมื่อวานนี้เราตี up trend ไว้ให้นะครับว่า up trend ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดรอบ rebound นะครับเมื่อวานนี้ก็จะเห็นว่า candlestick เริ่มมีการกลับตัวนะครับงั้นน้ำมันอาจจะเกิด technical rebound ขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวในช่วงหุ้นแนะนำเนี่ยปตท.สผ.เนี่ยถูกเลือกมาเป็นหุ้นแนะนำแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูกัน มาที่ค่าเงินนะครับสำหรับค่าเงินบาทก็มีการอ่อนค่าขึ้นมานะครับแถวเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เป็นแนวรับนะครับถ้าปรับตัวขึ้นมารอบนี้ผมว่าอาจจะลุ้นผ่าน สามสิบสามจุดห้า เนี่ยมา สามสิบสี่ ได้นะครับถ้าใครจะ short เนี่ยอย่างรอบที่แล้วเนี่ยประมาณ สามสิบสามจุดห้า สามสิบสามจุดหก เนี่ยมันเริ่มพอเป็นจุด short แรกได้ละแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับผมว่ามันต้องไปรอประมาณ สามสิบสี่ แทนละนะครับเพราะว่าเวลามันขึ้นมาแบบจาก low เนี่ยขึ้นมาเนี่ยไอแนวต้านเนี่ยแถวประมาณ สามสิบสามจุดหก เนี่ยมันเลยเอาอยู่นะครับแต่เวลามันเริ่มมีการยก low เนี่ยไอแนวต้านเดิมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเอาไม่อยู่นะครับมันอาจจะขึ้นไป สามสิบสี่ ก็ได้สำหรับตัวของค่าเงินบาทถ้าใครเล่นฝั่ง short ก็เลยต้องไปรอสูงหน่อยนะครับส่วน ยู เอส ดี เจ พี วาย ก็ใกล้มากแล้วนะครับสำหรับเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันที่เป็นจังหวะในการไปเล่นฝั่ง short นะครับ ส่วนค่าเงินของยูโรดอลลาร์นะครับ ยูโรดอลลาร์เนี่ยกราฟอาจจะเริ่มดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคือหลุดเส้นสองร้อยลงมา ตอนหลุดตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็คิดว่ามันอาจจะเป็นการหลุดแบบ error นะครับแล้วก็พอเห็น candle กลับตัวขึ้นมาเนี่ยแต่การที่มันดีดกลับแล้วมันไม่ยอมผ่านกลับเส้นสองร้อยขึ้นไปเนี่ยนี่เริ่มจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับดังนั้นตัวยูโรดอลลาร์เนี่ย อาจจะมีเส้นสองร้อยเนี่ยเป็นแนวต้านนะครับ หนึ่งจุดศูนย์แปดเจ็ด เป็นแนวต้านแล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเจ็ด เนี่ยตรงนี้จะเป็นแนวรับสำหรับตัวของค่าเงินยูโรดอลลาร์นะครับ โอเคนะครับก็มาที่ภาพของ sector นะครับช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับคือมันก็กระจุกตัวมากๆเลยนะครับยังไม่ได้มีอะไรที่มันแบบฟื้นออกมาเท่าไหร่นะครับอ่ะกลุ่มที่ฟื้นออกมามีกลุ่มเดียวแหละนะครับคือกลุ่มของ commerce นะครับกลุ่มของ commerce ที่ออกมาจาก lagging ได้นะครับแต่ตัวที่เราชอบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นภาพระยะกลางมากกว่าก็คืออย่างตัวของ ซี พี Extra นะครับที่ ให้ดูภาพใหญ่ไปละนะครับว่าภาพใหญ่เนี่ยมันมองเป็นลักษณะของ inverted head and shoulder ได้แต่ตรงนี้ก็ต้องเล่นเป็นภาพระยะกลางนะครับ ก็จริงก็โซนแนวรับก็แถวนี้แหละนะครับ สามสิบสามจุดห้า เนี่ยถ้าใครเล่นภาพระยะกลางก็ดู ซี พี Extra ไว้ไว้ด้วยก็ได้นะครับ อ่ะมาที่หุ้นแนะนำระยะสั้นกันดีกว่านะครับว่าวันนี้มีตัวอะไรบ้างสำหรับตัวแรกนะครับเป็นตัวของ BDMS นะครับสำหรับตัวของ BDMS เนี่ยเราใช้ Stochastic นะช่วงนี้ผมอาจจะใช้ Stochastic เนี่ยบ่อยนิดหนึ่งนะครับสำหรับตัวของ BDMS เนี่ย สังเกตว่าการย่อตัวลงมาเนี่ยไม่หลุดต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันเนี่ยมันก็จะมันน่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อเพราะว่าแนวแนวโน้มหลักมันไม่ได้เสียนะครับสำหรับสัญญาณบวกที่มันเข้ามาในระยะสั้นก็คือตัวของ Stochastic นะครับที่มันอยู่ในเขต Oversold เนี่ยเริ่มฟื้นออกมานอกเขต Oversold ได้นะครับมันเลยน่าจะจบรอบของการพักระยะสั้นเพื่อกลับมาขึ้นต่อตามแนวโน้มหลักนะครับเป้าหมายคือสามสิบเอ็ดแล้วก็สามสิบสองสำหรับ BDMS แนวรับนะครับ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า Stop Loss ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบแปดจุดห้า สำหรับ BDMS นะครับ ตัวที่สองนะครับจะเป็นตัวของ RBF นะครับตัวนี้ก็ไม่ได้คุยกันมาระยะหนึ่งนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมัน sideway down ลงมานะครับเนี่ยสังเกตนะครับคือเวลาเราเห็นหุ้นที่มัน ที่มันหลุดเทรนเนี่ยเราก็จะต้องรอไปก่อนนะครับเราก็จะรอไปก่อนเวลาลงเนี่ยก็ปล่อยมันไปนะครับลงก็ปล่อยมันไปจนกว่ามันจะเริ่มมีสัญญาณการกลับตัวนะครับสำหรับ RBF สัญญาณการกลับตัวเนี่ยก็คือเส้น downtrend นะครับ break ได้นะครับแล้วก่อนจะ break เส้น downtrend จะเห็นอย่างหนึ่งนะครับว่า มันเริ่มมีการยก low ขึ้นก่อนจะเห็นว่าก่อนหน้าเนี่ยตอนหลุด up trend เนี่ย low นะครับ lower low lower low นะครับแล้วเริ่มยก low ขึ้นไปได้แล้ว break เส้น downtrend นะครับ stochastic ออกจากเขตของ oversold นะครับก็เลยคิดว่า RBF น่าจะเล่นสู่รอบของการเกิด technical rebound ได้แนวรับ ห้าจุดแปดห้า stop loss ถ้าต่ำกว่า ห้าจุดหก เป้าหมายคือ หกจุดหนึ่งห้า แล้วก็ หกจุดสามศูนย์ นะครับ ถัดมาก็มาที่ปตท.สผ.นะครับก็ปตท.สผ.มันต้องยอมรับแหละนะครับว่ากราฟมันเป็นมันเป็น sideway down คือเวลาเล่นก็ต้องเล่นเป็น รอบๆนะครับอย่างรอบที่แล้วเนี่ยที่เราคอมเมนต์ไปเรื่องของ gap ตรงนี้นะครับเนี่ยที่เราคอมเมนต์ไปเรื่องของ gap ตรงนี้เราบอกว่าเอ๊เปิด gap หลุดลงมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะดึงกลับไปปิดได้นะครับก็จะเห็นว่า เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบ่อยเปิด gap นะครับแล้วกลับไปปิด gap ได้นะครับจริงเราจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันก็มี gap ตั้งแต่รอบนี้ก็เปิด gap ตั้งแต่วันที่สิบห้าแล้วนะครับแต่ตอนวันที่สิบห้าเนี่ยผมก็ยังแบบเบรกเบรกไว้ก่อนว่ายังไม่ค่อยน่าเล่นนะครับเหตุผลก็คือว่าตอนที่มันเปิด gap ลงมาเนี่ยแล้วก่อนหน้านี้ที่มันแบบเล่นได้เลยเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันลงมาแตะ กรอบล่างของ Bollinger Band เลยนะครับเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยแตะกรอบล่าง Bollinger Band อันนี้แตะกรอบล่าง Bollinger Band แต่จะเห็นว่าตอนวันที่ สิบห้าเนี่ยเปิดมาก็ยังไม่ถึงกรอบล่างนะครับ สิบหก ก็ยังไม่ถึงนะครับ สิบเจ็ด ก็ยังไม่ถึง สิบแปด ก็ยังไม่ถึง จนมาเมื่อวานเนี่ยแหละนะครับแตะกรอบล่างของ Bollinger Band นะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการเข้าสู่รอบ Technical Rebound ละ เพราะถ้าเกิดเราถอยมาดูภาพกว้างๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตัวของปตทสผเนี่ย มันก็มีโซนแนวรับแถวนี้แหละนะครับเนี่ยจะเห็นว่ารอบที่มันขึ้นตอนปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็คือจุดเบรกเนี่ยจุดเบรกแล้วตั้งหลักที่มันขึ้นไปเนี่ย ก็ก็แถวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับก็เห็นว่าขึ้นไปเนี่ยเวลาถอยกลับมาเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับเมื่อวานนี้ผมก็ดูตัว candlestick อยู่ว่ามันจะสามารถกลับมาปิดได้ดีหรือเปล่าก็ถือว่าปิดได้ดีนะครับแตะกรอบล่าง Bollinger Band แตะแนวรับ candle ก็ปิดคล้ายๆ hammer นะครับดังนั้นก็มีโอกาสจะเกิด technical rebound สำหรับปตทสผนะครับแนวรับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด stop loss ถ้าต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป้าหมาย หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้า ที่เป็นแกลบนั่นเองนะครับ อ่ะถัดมาก็มาที่หุ้นนอกเซ็ตร้อยบ้างนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นพวก pattern breakout เนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้ผมว่ามันไปเกิดนอกเซ็ตร้อยกันซะเยอะนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยตัวที่เราให้เป็นแนว breakout ตัว นอกเซ็ตร้อยเนี่ยก็คือตัวของอ่ะมากุโระนะครับก็เป็นเมื่อวานเนี่ยมันเป็น symmetrical นะครับแล้วเบรกเนี่ยโอ้โหก็ขึ้นได้ขึ้นได้ดีเลยนะครับเมื่อวานนี้ส่วนวันนี้นะครับอาจจะไม่มี symmetrical นะครับแต่มี ascending triangle นะครับ pattern ก็เป็นตัวของ MASTER นั่นเองนะครับตัวของ MASTER เนี่ยเป็น ascending triangle นะครับ แต่เป็น ascending ในขนาดที่แบบก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ก็ถือเป็น ascending ที่เล่นได้แหละเพราะว่านะครับตอนนี้ก็จ่อๆเบรกละ สี่สิบแปดจุดสองห้า คือถ้ามันเบรกเนี่ยมันจะได้แรงหนุนจาก เอ็ม เอ ซี ดี ด้วยนะครับสังเกต เอ็ม เอ ซี ดี ใกล้ตัดขึ้นละคือถ้าเกิดขึ้นอีกนิดเดียวเนี่ยนะครับก็เบรกละเป้าหมายก็ ห้าสิบจุดห้า แล้วก็ ห้าสิบสอง สำหรับ MASTER แนวรับ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า Stop Loss ถ้าต่ำกว่า สี่สิบหกจุดห้าศูนย์ นะครับ ถัดมาเป็น ONEE นะครับ ONEE เป็นแนว pullback นะครับก็ย่อลงมานะครับใกล้เส้นสองร้อยก็ซื้อเก็งกำไรได้เพราะว่าสุดท้ายเราจะรอเส้นยี่สิบกับเส้นสองร้อยให้มันตัดกันเป็น golden cross เป้าหมาย สี่จุดสอง แล้วก็ สี่จุดสาม นะครับแนวรับ สี่ บาท stop loss ถ้าต่ำกว่า สามจุดเก้าสอง แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวนี้นะครับก็คือตัวของ FSMART ก็ไม่ได้คุยกันนานเลยนะครับเพราะก่อนหน้านี้มัน มันไม่ค่อยดีนะคือมันหลุดแนวรับเนี่ยหลุดเส้นสองร้อยเนี่ยแล้วก็แล้วก็ซึมลงมานะครับแต่ตอนนี้มันก็เริ่มมีสัญญาณบวกบ้างถึงแม้ว่ามันจะยังบวกแบบอ่อนๆนะครับคือ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นนะครับแล้วก็ กลับมายืนเส้นสองร้อยได้ก็พอลุ้นการปรับตัวขึ้นได้นะครับเป้าหมาย หกจุดหกห้า นะครับแล้วก็เจ็ดบาทแนวรับ หกจุดสองห้า stop loss หก บาทที่ผมบอกว่าบวกอ่อนๆเนี่ยเนื่องจากว่า ตอนนี้มันกลับมายืนเส้นสองร้อยเนี่ยเส้นยี่สิบมันยังไม่ได้ตัดขึ้นไปนะผมก็เลยแบบให้เป็นแค่สัญญาณบวกแบบอ่อนๆแล้วกันนะครับ โอเคอันนี้ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับตัวของมุมมองทางเทคนิคนะครับ ถัดมาเราก็มาที่ตัวของ คำถามนะครับ สำหรับคำถามตัวแรกนะผมเลื่อนไปดูกันช่วง เก้าโมงครึ่งนะครับตัวแรกก็เป็นตัวของ เอ เอ วี นะครับสำหรับ เอ เอ วี ก็ เอ่อ เอ เอ วี เนี่ยแนวโน้มเนี่ยมันก็เป็น sideway up แหละนะครับแต่มันก็ขึ้นมาเยอะนะครับจากเส้น up trend เนี่ยมันก็ขึ้นมาเยอะละนะครับแนวต้านเนี่ยมันคือ gap ซึ่งมันก็ปิดไปแล้วนะครับผมว่ามันก็ยังเล่นไม่ได้สำหรับ เอ เอ วี นะครับแนวต้านก็แถวประมาณ สองจุดเจ็ดหก ถึง สองจุดแปด แถวนี้นะครับส่วนแนวรับ สองจุดห้าหก สองจุดห้าแปด ตรงนี้สำหรับตัวของ เอ เอ วี นะครับ ถัดมาเป็นตัวของ เจ มาร์ท นะครับสำหรับตัว เจ มาร์ท ทุน สิบห้าจุดเจ็ด ถามว่าพอถือไปขายด้านบนได้ไหมถ้าถ้าเกิดจะลุ้นด้านบนเนี่ยคือต้องไม่หลุดตรงนี้นะครับ สิบห้าจุดห้า ต้องไม่หลุดคือเส้น ยี่สิบ ต้องไม่หลุดนะครับถ้า สิบห้าจุดห้า ไม่หลุดเนี่ยอาจจะพอลุ้นกลับไป สิบหกจุดเจ็ด ถึง สิบเจ็ด บาทได้นะครับแต่ถ้าเกิดหลุดเนี่ยมันจะเป็นกรอบมันจะกลับไปเล่นกรอบ sideway ใหญ่แบบนี้เลยสำหรับตัวของ เจ มาร์ท นะครับ ถัดมา บี ที เอส นะครับ บี ที เอส เล่นยังไงดีนะครับผมว่าตอนนี้ก็ยังเล่นไม่ได้สำหรับ บี ที เอส เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยพยายามจะปรับตัวขึ้นแต่ก็โดนขายใส่ลงมานะครับแปลว่ามันยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจนนะครับแรงซื้อก็มีแรงซื้อเข้ามาแหละแต่ว่าซื้อแล้วมันก็ยังไม่ชนะแรงขายนะครับเนี่ยจะเห็นว่าแถวเส้น ยี่สิบ เนี่ยหลายทีละนะครับตรงนี้ทีนึงนะครับพยายามจะเบรก แล้วก็โดนตบลงมานะครับพยายามจะเบรกก็โดนกดลงมาดังนั้นถือว่าแนวโน้ม บี ที เอส ยังเป็น sideway อยู่นะครับเวลาเป็น sideway อย่างนี้ก็ อาจจะยังไม่ใช่จังหวะในการเล่นนะครับ ถัดมาเป็นตัวของ ฮาน่า นะครับ ฮาน่า เนี่ยแนวรับคงสามสิบแปดแหละนะครับแนวต้านก็คงเป็น gap ที่ประมาณใกล้ๆตรง สี่สิบเอ็ด นะครับแต่ผมไม่ได้ไม่ได้ชอบเท่าไหร่นะมันเป็น sideway ที่เสี่ยงต่อ sideway down เพราะถ้าเกิดหลุดแนวรับเนี่ยก็ถอยลงมาได้นะครับอ่ะถัดมาเป็นตัวของ ที อี จี เอช นะครับอันนี้ก็อาจจะเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับรอบที่แล้วเราให้แนวรับไว้ที่เส้นสองร้อยวันนะครับการว่าเส้นสองร้อยวันเนี่ยรอบที่แล้วรับดีเนี่ยตรงเนี้ยหลุดนะครับถ้าเกิดหลุดลงมาเนี่ยภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแนวรับถัดไปเนี่ยอาจจะสามบาทได้เลยสำหรับตัวของ ที อี จี เอช นะครับ ส่วน เอส ซี บี นะครับ เอส ซี บี เราให้เก็งกำไรไปแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นรูปแบบของ Bull Flag ถ้าจำได้คือตอนที่มันเราบอกว่าหุ้นที่ทำ New High มันไม่เยอะนะครับดังนั้นถ้าเกิดตลาดหุ้นมันจะหาตัวไหนไป support เนี่ยมันจะต้องเป็นการเบรกจากโซนกลางๆนะครับซึ่งการเบรกจากโซนกลางๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการเบรกรูปแบบ Bull Flag นะครับซึ่งเราก็ให้ตรง เอส ซี บี ไปแล้วว่าวันที่สิบเจ็ด break Bull Flag นะครับดังนั้น เอส ซี บี เนี่ยขึ้นไปค่อนข้างดีเลยนะครับเป้าหมายเนี่ยคงหนึ่งร้อยสิบหกนะครับส่วนแนวรับเนี่ยคือแนวเบรกที่ หนึ่งร้อยสิบจุดห้า ถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับถ้าไม่มีผมว่า เมื่อวานเบรกแรงไปก็ไล่ตามไม่ได้นะครับถ้าคนมีอยู่แล้วก็ถือต่อไปนะครับ สำหรับตัวของเฮงนะครับเฮงตอนนี้ยังดูเป็น sideway อยู่นะครับแนวรับ หนึ่งจุดสี่แปด ส่วนแนวต้าน หนึ่ง จุดหกเจ็ด นะครับก็เป็น sideway อยู่นะครับถ้าหลุดกรอบล่างของ sideway ก็ต้องขายก่อนสำหรับตัวของเฮงนะครับ สำหรับปตทสผถ้าเปิดกระโดดเนี่ยต้องดูว่ากระโดดเยอะแค่ไหนนะครับผมเคยให้คลิกไปแล้วว่าสมมุติเราคุยหุ้นในตอนเช้าเนี่ยแล้วมันเปิดกระโดดเนี่ยพยายามดูว่าแนวต้านนะครับมันอยู่ตรงไหนแล้วแบบเวลาเปิดกระโดดขึ้นไปเนี่ย risk reward มันยังได้อยู่หรือเปล่าถ้าเกิด risk reward ยังได้อยู่ยังซื้อได้แต่ถ้าเกิดเปิดไปแล้วมันใกล้แนวต้านมากอย่างเงี้ยมันก็เล่นไม่ได้นะครับ ส่วนตัวของ ไอ ไอ จี นะครับ ไอ ไอ จี ก็เริ่มฟื้นแต่ผมว่ามันก็ยังเป็น sideway down อยู่แนวต้านคือ หกจุดเจ็ด นะครับส่วนแนวรับเนี่ยผมอาจจะมองแถวประมาณ ห้าจุดห้าห้า แถวนี้นะครับก็คือมอง low ที่มันต่ำลงมานิดนึงแล้วก็เส้น ยี่สิบ เนี่ยเป็นแนวต้าน สำหรับ เอส พี อาร์ ซี นะผมก็ยังมองว่ามันยังอยู่ในรอบของการแกว่ง sideway นะครับอ่ะผมบอกให้ เอส พี อาร์ ซี เนี่ยตอนนี้ผมมอง pattern อะไรอยู่นะครับถ้ามันเกิดเนี่ยเราถึงจะเริ่มแนะนำซื้อก็คือ ถ้าเกิดแถว หกจุดแปด มันยืนได้จริงเนี่ยนะครับแล้วมันวกกลับมาทะลุผ่าน เจ็ดจุดสอง เนี่ย เอส พี อาร์ ซี เนี่ยมันถึงจะเป็นการเล่นรูปแบบของ invert head and shoulder นะครับ สำหรับตัวของ เจ เอ็ม ที สมมุติเราคิดว่ามันยืนไม่ไหวนะครับรอต่ำกว่า สิบเก้า รอต่ำ สิบเก้า ได้ไหมผมว่า ผมว่าได้ สิบแปดจุดเก้า หรือ สิบเก้า นี่แหละนะเพราะถ้าเกิดมันลงไปต่ำกว่าเส้น สองร้อย เนี่ยกราฟมันก็ไม่สวยละสำหรับตัว เจ เอ็ม ที นะครับส่วน โอ เอส พี เมื่อวานนี้เรามีการคุยคร่าวๆไปแล้วนะครับว่าถ้าเกิดหลุดเส้น สองร้อย เนี่ยก็คงต้องยอมไปก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดกลับมายืนเส้น สองร้อย ได้ใหม่ค่อยเข้าซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มีอ่าเราแบบไม่ได้มีของเลยแล้วแบบเราจะไปรอตามแนวรับเนี่ยก็ต้องไปรอแถวประมาณ ยี่สิบจุดห้า สำหรับตัวของ โอ เอส พี นะครับ ถัดมามาที่ตัวของ พี อาร์ เอ็ม นะครับสำหรับ พี อาร์ เอ็ม เมื่อวานนี้ก็ เริ่มมีแรงซื้อเข้ามานะครับเริ่มมีแรงซื้อเข้ามา เอ่อเราก็มองภาพประมาณนี้ได้สำหรับตัว พี อาร์ เอ็ม เนี่ยมันก็เหมือนเป็นกรอบของ Uptrend Channel นะครับเป้าหมายด้านบนเนี่ยประมาณ เก้าจุดสี่ นะครับส่วนแนวรับเนี่ยแปดบาทนะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่าประมาณ แปดจุดหนึ่งห้า ถามว่าพอเก็งกำไรได้ไหมสำหรับตัวของ อ่า พี อาร์ เอ็ม เนี่ยก็เก็งกำไรได้นะครับ ส่วนตัวของ ซี จี เอช นะครับนี่หลุดเส้นสองร้อยวันลงมานะครับดังนั้นก็ภาพตอนนี้อาจจะเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับการจะกลับไปสูงๆตอนนี้ยังยังยากอยู่สำหรับ ซี จี เอช นะครับ เอส ซี บี มองไปต่อนะครับ ส่วนบ้านปูนะครับบ้านปูตอนนี้มันมันถอยลงมาหลุดต่ำกว่าเส้น ยี่สิบ นะครับภาพมันเลยเป็น sideway down ดังนั้นต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับรอการสร้างฐานก่อนก็ประมาณ หกจุดสอง เนี่ยน่าจะเริ่มสร้างฐานได้สำหรับตัวของบ้านปูนะครับ ถัดมาเป็น พี อาร์ ที อาร์ นะครับอันนี้เราแนะนำไปสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับดูเส้น up trend ตรงนี้ไว้นะครับถ้ายังยืนไม่หลุดเนี่ยก็ยังมองภาพการฟื้นตัวได้แนวรับ สี่จุดแปดสี่ นะเป้าหมายแถว ห้าจุดหนึ่ง ถึง ห้าจุดสอง สำหรับ พี อาร์ ที อาร์ นะครับส่วน แบม เนี่ยก็คงเป็น sideway แหละนะครับแนวรับประมาณใกล้ๆตรง แปดจุดแป แปดห้า ส่วนแนวต้านเนี่ยใกล้ๆตรง สิบ บาทสำหรับตัวของ แบม นะครับส่วน เอส ซี นะครับเส้น สองร้อย วันเนี่ยมันยังเบรกผ่านไม่ได้ดังนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการแกว่ง sideway นะครับจะเห็นว่าช่วงนี้หลายๆตัวเนี่ยเป็น sideway นะครับก็ตามภาพตลาดแหละที่มันอยู่ในรอบของการพักตัวนะครับสำหรับ plus นะครับถ้ามีอยู่แล้วนะครับควรถือต่อหรือควรแบ่งขายทำกำไรนะครับเมื่อวานเนี่ยมันถือเป็นการเบรกวันแรกนะครับผมเลยคิดว่าควรจะต้องถือถือก่อนมากกว่านะครับเพราะเบรกวันแรกส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช่จังหวะในการขายนะครับส่วนใหญ่จะเป็นจังหวะถือต่อ ส่วน บี เอท นะครับ บี เอท ตอนนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้ชอบมากนะครับก่อนหน้านี้เวลามันย่อมาไม่ต่ำกว่าเส้นยี่สิบเนี่ยคือก็เราเราก็มอง sideway up แหละแต่ตอนนี้เวลามันมันหลุดเส้นยี่สิบลงมาแล้วเส้น downtrend ยังไม่ผ่านเนี่ยตอนนี้มันก็เป็น sideway down อยู่แต่ถ้าเกิดใครจะมองแบบ bullish เนี่ยก็คือเล่นเป็น bull flag ไปถ้าเกิดผ่านช่วง สิบเก้าจุดแปด เนี่ยนะครับหรือ สิบเก้าจุดเก้า เนี่ยก็ซื้อตามถ้าเกิดใครคิดว่าตรงนี้เป็น bull flag แล้วเบรกขึ้นได้นะครับก็สามารถซื้อตอนเบรกสำหรับตัวของ บี เอท ได้ ส่วนตัวของ Home Pro ตอนนี้ก็ sideway นะครับเส้นสองร้อยคือแนวรับ สิบจุดสอง แนวต้านก็ สิบเอ็ด บาทนะครับ เอ่อถ้า เซ็ตพักลงมาเนี่ยไม่ได้ put เนี่ยจะ put ทันไหมผมว่าถ้ายังไม่ได้แบบเอ่อขายมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าก็รอรอถอยลงมาแล้วค่อยซื้อก็ได้นะครับคือคือจริงๆเนี่ยเรามองมองพักแต่คือเราเราก็มองพักเพื่อขึ้นต่อนะคือเราไม่ได้มองว่าพักแล้วแบบจบแนวโน้มขาขึ้นภาพใหญ่นะครับดังนั้นก็ถ้าเกิดเราขายไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไปรอซื้อด้านล่างก็ได้นะครับ สำหรับ ที พี แอล ผมว่าตรงนี้ก็คงต้องยอม stop loss แล้วแหละนะครับเพราะว่าหลุด up trend ลงมาแล้วนะครับแล้วเส้นสองร้อยก็หลุดลงมาแล้วด้วยนะครับ สำหรับ บี บี จี ไอ นะเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงตัวนี้ผมไม่ได้ดูนาน สำหรับ บี บี จี ไอ เนี่ย ตอนนี้ต้องบอกภาพอาจจะเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า หกจุดห้า เนี่ยมันเป็นแนวรับที่ไม่ควรจะหลุดลงมานะครับแล้วมันหลุดลงมานะครับดังนั้นถ้าเกิดกลับมายืนเหนือ หกจุดห้า ไม่ได้เนี่ยผมว่ายังไม่น่าเล่นสำหรับ บี บี จี ไอ นะครับ ส่วน แอล เอช เอฟ จี นะครับทุน หนึ่งจุดสี่สอง นะครับ ระยะขึ้นมาตรงไหนควรตัดใจขายเพราะว่าก็ตามเส้นสองร้อยแหละนะครับถ้าเริ่มถึงก็เริ่มขายนะครับขอสองตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับอมตะนะครับอมตะผมว่ายังเป็น false break อยู่นะครับพยายามจะเบรกสังเกตเบรกไม่ได้ก็กลับมากรอบ sideway นะครับช่วงนี้เวลา break new high จะเห็นว่าเราไม่ค่อยเอามาเป็นหุ้นแนะนำเพราะว่าช่วงนี้เราคิดว่า false break อาจจะเยอะนะครับก็ break ไปก็คือยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับอมตะผมว่าก็รอตามกรอบล่างแล้วกันแล้วก็ปิดท้ายด้วย บี แอล เอ นะครับอย่าง บี แอล เอ เนี่ยผมว่าเก็งกำไรได้เพราะว่า บี แอล เอ เนี่ยเริ่มถอยมาตามเส้นยี่สิบแล้วนะครับก็แถวยี่สิบสี่เนี่ยก็เริ่มรับได้แต่ก็ค่อยๆทยอยรับแล้วกันแบบแบ่งไว้สองไม้แล้วกันยี่สิบสี่ก็รับไว้สักไม้นึงก่อนสำหรับตัว บี แอล เอ นะ บี แอล เอ เราชอบภาพระยะกลางนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยเราเอาไปเลือกเป็นเทคนิคอลของ quarterly ด้วยนะครับ สำหรับมุมมองเทคนิควันนี้ก็จบประมาณเท่านี้นะครับวันนี้ตอนช่วงบ่ายไม่ได้มีรายการ Chart Perspective นะเพราะงดอีกวันหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้ Corporate Day ของเราค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยว Chart Perspective เนี่ยเราค่อยไปเจอกันตอนวัน พฤหัสเลยนะครับก็วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็วันหยุดนะครับนี้ก็พักผ่อนกันให้เต็มที่แล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพฤหัสนะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ